สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพาเปลี่ยนภาษาไทยนะครับ เกม Where Winds Meet นะครับ ก็เป็นเกมต้องยุทธภพที่กำลังติดงอมแงมอยู่นะขนาดนี้นี่เองครับ จากการที่ผมใช้เล่นนะครับ ใช้ต้องยุทธภพไปนะครับ ก็เป็นเวลาหลายชั่วโมงแล้ว <laughs> ก็จะมีคำที่ แปลแบบงงๆอยู่นะ เพราะว่าแปลมาจาก AI นะครับ น่าจะเป็น Google Translate แหละ แต่ก็พวกเมนูต่างๆนะครับ ก็เข้าใจได้ง่าย ๆ ครับ โอเคไปดูกันเลย เว็บโปรแกรมนะครับ ก็จะเป็นเว็บนี้นะ ผมใช้ของ Xmod Hub นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคำอธิบายนะครับ หรือจะค้นหาใน Google เลยก็ได้ครับ พอเข้ามาแล้วนะ ก็กดดาวน์โหลดเลยครับสำหรับ Windows นะ ก็จะโหลดปุ๊บพอโหลดเสร็จนะครับ ก็ติดตั้งโปรแกรมอะไรให้เรียบร้อยนะ ผมก็ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ให้ล็อกอินนะ ล็อกอินจากอะไรก็ได้นะครับ ก็จะเป็น Google ก็ได้บัญชีอื่นๆก็ได้นะครับ หลังจากที่ล็อกอินเสร็จนะครับ ก็มาค้นหาเกมได้เลย มันก็จะมีเกมมากมายนะครับ เราจะเลื่อนแท็บตรงนี้ลงมาก็ได้ หาชื่อเกมนะครับ เราจะพิมพ์หาก็ได้ E นี่ Where Winds Meet ครับปุ๊บ เข้าไปนะครับ ตัวเกมนะครับผมลงจาก Steam นะฮะ มันก็จะค้นหาไฟล์ภายในเครื่องให้ผมเรียบร้อยเลยนะครับ แต่ถ้า ลงจากที่อื่นนะ ก็มาเลือก add game ตรงนี้ครับ แล้วก็ หานะครับ ตำแหน่งที่ลงเกมนะ อย่างเช่นของผมนะครับ ก็ถ้าเป็นที่อื่นนะ ก็ หาไฟล์ไปในเครื่องครับ ว่าเราลงไว้ที่ไหนนะ จากนั้นก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ ออฟตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ เข้ามา พิมพ์ตรงนี้เลยครับปุ๊บวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ select มันก็จะเจอตำแหน่งไฟล์เกมของเราเองครับจากนั้นก็ select ได้เลยนะฮะ โอเคของผมเป็น Steam มันมีอยู่แล้วนะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับนะฮะ install it เรียบร้อยนะครับ และหลังจากนั้นครับก็มาคลิกตรงนี้ครับ one click translation นะครับ แล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยนะ นี่ผมคลิกไปแล้วนะ แล้วก็ กดเริ่มเกมได้เลยครับนะ พอเข้าเกมแล้วนะครับ ก็เนี่ย มันจะเป็นเมนูภาษาไทยเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเมนูภาษาไทยกันครับ นี่นะครับ เข้ามาก็จะเป็นเมนูภาษาไทยเลยนะ นี่เก็บของป้ายจราจร อะไรนี้ กิจกรรมนะครับกดรับเป็นชื่อเข้าใช้ ดู enter มาครับ ช่องข้อความก็เป็นภาษาไทยหมดเลย พิมพ์ภาษาไทยได้ด้วยนะครับ <laughs> ลองดูปึ๊บ <laughs> แต่เขาก็จะคุยภาษาอังกฤษกันเนาะ มีข้อความส่วนตัว อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อนเนี่ยแจ้ง การแจ้งเตือนต่าง มาที่เมนูครับ หีบห่อบำรุงเลี้ยงพวกนี้แปลได้เข้าใจดีนะครับ แต่จะติดตรงที่เป็นคำอ่านคำซับนะครับ ตรงนั้นยังมีคำที่แปลงงๆอยู่นะครับ <laughs> แต่ว่าพวกเมนูภาษาไทยอย่างเงี้ย ของใช้ เนี่ยอุปกรณ์เนี่ยนะครับ บำรุงเลี้ยงพวก up skill นะครับเงี้ยก็เข้าใจนะครับ แต่จริงๆจะ ส่วนเมนูดาบนี่ก็ยังงงเหมือนกัน <laughs> เมนูดาบเมนูพัดเนี่ย ศิลปะการต่อสู้อุปกรณ์นี้ครับ ความสามารถพิเศษเนาะ นี่ อันนี้จะมีจดหมายเวลาเนี่ย เวลานี้ก็ยัง งงกันกลางวันเนี่ย มันจะเป็นภาษาจีนมั้งครับ การแสดงท่าทางทำสมาธิ หรือ <laughs> เห็นด้วยอย่างนี้ครับนะฮะ ที่เมนูตั้งค่าครับ ไง โหมดเกม ตั้งค่าพื้นฐานกระชับควบคุม ตัวเกมนะครับ ระดับความยากนะนี่ เปลี่ยนได้นะครับ ตั้งค่าการบูตการเลือกการต่อสู้นะครับ ตั้งค่าภาพ ให้ไกลให้กว้างนะครับ พวกเมนูนี้เข้าใจได้นะครับ นี่ ภาษาผมก็เลือกเป็น ภาษาอังกฤษนะ แล้วก็เสียงเกมนี่เป็นภาษาจีนนะครับจะได้ อรรถรสมากยิ่งขึ้นนะ <laughs> อันนี้เป็นอื่นๆนะครับ โอเค ห่อเหินเดินอากาศ นี่ ฟิวฟิวฟิว เสพบรรยากาศก็เพลินมากแล้วครับ และมีภาษาไทยด้วยนี่ เฮ้ยนี่คืออะไร เนื้อลา
谁要把我的驴儿做成火烧？
ใครอยากจะเปลี่ยนลาจะให้แปลเป็นขนมปัง ลาขึ้นบนต้นไม้
驴宝们莫怕，
อย่ากลัวเลยเจ้าลาตัวน้อย
好，
ท่านผู้เฒ่านี่เอง
老朽来了，几朵驴儿场上跑，就是你要吃。
อะไรวะเนี่ย นี่กูมาเจอบอสได้ไงเนี่ย มาที่แผนที่ครับนี่ ภาษาไทยนะครับ ในโหมดผู้เล่น ผู้เล่นหลายคน ประมาณนี้ครับโอเคและสุดท้ายก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามไปด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ และก็ ต้องขอ ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ปิ้ว